พี่น้อง พบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ เห็นเออนั่นน่ะมันจับกล้องแล้วมันจับกล้องแล้ว
เออก็บ่เป็นอะไรแก้มคุยกันได้กับแม่น
<laughs>
คุณละพูดเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ของฝากผู้เฒ่า
เอา เดี๋ยวมาลุ่มตีเขียวมันทำไม
สิว่าความรู้ไงไปพ่อ
<laughs>
ลาขี่แตก
เอา
ลาเขาจอดชุบปั๊มเลย จอด
ว้าสุปับ
น้ำมันคือดำแต่ป๊อปแปม
ข่อยจนเมื่อย
ท้องเสีย ท้องเสีย
ว่าดำจะได้มันถือของ
ของหยัง
ของคำ
<laughs>
อุ้ยเอาสุดล่ำเอาหหางมาพุ่
จะมาหอดเจ้าเลยเออสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นเด้
สวัสดีครับ
เรียกมาหอดจัง
เดี๋ยวมึงก็ว่าสิมาฮอดตะโดนพุ่น
เออ
โอ้ยออก
ออกบ้านตั้งแต่ 9:30
เดี๋ยวซุ่มว่าสิมาแหม มันหัวตะมาฮอด อันอีว่าสิบ่มานี่ว่าสิมามื้ออื่นฮอดก่อนเขานี่
บ่แม่นหยังไดหิวข้าว
หิวข้าว
เยอะเขา
ผู้เฒ่ามีข้าวกิน
ได้เห็นลงไปจับหมอบักง่ายหนึ่งเลยบักป้า
เจ้าลงก๋วยจับคนละยากอยาก
แม่ ไปกินน่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
เต็มหม้อเลย
เจ้าลง
มึงกินให้มันหมดนะ เอากะละมังมาใส่เลยล่ะ
เอา
พระเอก
มันเสียอ้าย
บ่ เอากระมังเจ้ามีถุงมืออยู่
เอ้า วงนี่คือ
อยาก
<laughs>
มีแต่คนหน้าแหล่ๆ
เอาข่อยเฮ็ดงานตลอดไหม
อีหลี
อ้อ
แม่น
<laughs>
มันเป็นงานถ่ายคลิปถ่ายหยังดิ
เดี๋ยวมึงก็บ่เอารถนอกดาวน์มึงมานำ
รับจ้างเกี่ยวหญ้า ฮะ
มึงก็บ่เอารถนอกดาวน์มึงมานำ
อยู่น้ำกันกำลังซูมหัวกันอยู่ก็เลยมาน้ำกัน
เปียงน้ำมันซะแล้วแก
อันนั้น
ตัวข่อยไหม
<laughs>
เขาแจกติ
สิไป
เอาซื้อมาฝากผู้เฒ่า
บ้านน้องอุ๋งอิงซื้อมาฝากซื้อมาฝาก
เออขอบคุณเด้อ
สิไปบ้านน้องอุ๋งอิง
ว้ายเดี๋ยวมัน
เตือนขึ้นจะได้หอดบันแพงแมว
เออเขาจะมาเขา
อะเอา
ตัวข่อยแม่นตัวข่อย
ตัวเนาะ
เอาไปอัน
ก็ว่าอยู่เอามันพากันออกมาแล้วฮอดไสบุพะน่ะเอ้าบัดอีนี่ก็ออกมาเออโอ้เพื่อนกันเพื่อนกัน
อย่าดมพ่อ
ดมดากเข้าเลยมันได้กินนั่น
เพื่อนกันเพื่อนกัน
อย่าดมพ่อลาอย่าดมพ่อ
เอาคือเพิ่มแท้
นี่ก็เอิ้นดมดาก
บ่เรียน
ครับว่าป๊อปแปมอีกเนาะ
เอ้า
หมาเจ้านั่นพอเอ้ยตัวนึงนั่นละลีละลี
เออ
อีกตัวนึงนอนเบิดมือ
เออ
นอนตั้งแต่มือออกจนฮอดเดี๋ยวนี้
งั้นหายใจบ่
ตัวบักใหญ่นึงมีแต่ขนขนบักหลาย
ติ
มาหอดตะมือเลยนี่วัดนี่
บ่ว่าง
อันพี่แก้มนี่
อยู่บ้านเจ็ดมื้อ
ฮอดมื้อ
โอ้ยอยู่บ้าน 5-6มื้อ
บางบ่ายสองนี่ล่ะ
คืองามแต่น้ำ
โอ้ยติดตามอยู่เด้องามงาม
300 300ได้น่ะ น้ำน่ะ
เออ บ่มี
ที่แรกเอาว่าเอาใส่เหรียญซื้อๆว่ามันสิเปลี่ยนได้บ่เนาะตื่นสามารถแม่งามว่าซั่น
สีเขียว
เขียวเดี๋ยวสิเอาไปใส่อีกอยู่เดี๋ยวสั่งอีกห่อหนึ่ง
เออเพิ่นสิขี่น้ำทะเลโอ้เพิ่นสิเล่นน้ำทะเล
แม่จะมาแต่ไสมาแต่
มาแต่บ้าน
ขอนแก่นหรือเกษตรหรือว่า
เอา
ปทุมรัฐ
เออบ่ต้องรัฐเกษตรบ่
แล้วนั่นน่ะ ไป
มึงสิให้กูไปหยังเกษตรพู้น
บ่บอกบ่กล่าวเลยน่ะ
บ่แบตข่อย แบตข่อยเบิด
โอ
โอ้
โอ้
้
โอ้
เอาไปสนเนาะ
แต่เรียกสอนมันนะ
ข่อยรีบตนเจ้าของ
โอ้
โอ
เดี๋ยวจังมาเบิด
พ่อ้เอ็มมาสิมา
ย หาแดกดักเอ้ย
อย่าเฝ้าลงเด้อ
อย่าเป่าลงเด้อเพิ่น
อย่าเอาลงมาเด้อ
ลงบ่ได้หรอกเน็ตค่ะ
เออลงมาได้ดอกมึง เนาะโดเอาของกินผู้เฒ่าบักโดกับเฒ่าเด้ มันพร้อมตูมันเนาะ
เอา
ตายซะซื่อๆบ่ได้หยังนำเขาดอกมึง โอ๊ย
จะไหนจังว่าเปิดละวันนี้
ช่วงก่อนจะ
เบ็ดแต่อันนั้นไปจังไหนจังว่าเสีย
พี่ แนวกินกันยา
เออเพี้ย
บ่อึดมาแต่มันนี่มีแต่แนวอยู่แนว
แกงหน่อไม้บักอย่างแซ่บเลย
โอ้ยคืออยากแกล้งโทรศัพท์กินกระดอก
พ่อเอกสวัสดีจ้า
เอ้าแกงถิ่มตัวกูสิไปเก็บมาใส่ดอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เพิ่นสิย่างไก่ บ่ เอ้ามดอิหยังมาแต่ไสมากัดคนอีก
ก็ ได้กี่บอกทุเรียน
ฮะ
มันบ่สุกก็เลยจี
เออโอเคบ่
ยังก็
เอา จีตัวเนาะเนื้อบ่สุกกันยังย่างเนาะ
เออ
มันแสบมันหอมหอมมัน
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ตอบหน้าตายพร้อม
พระเอกนิสัยดี คือว่าพระเอกนิสัยดี
บ่แม่นดีดีธรรมดาเลยดี
เออ เป็นบ้าพร้อม
ดี
ไปจอบ
ดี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 
ดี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 
ดี
ไปจอบเบิ้งบ้านหน่อยพ่อเอกกูเด้อันบ้านเล่าแบบที่สวนก็แต่อยู่เล่าอยู่หลังเดียว
รีสอร์ทรีสอร์ท
เอา
รีสอร์ท
เอ๊ะมีหน้าบุญมีหยังพร้อมเลย
วันที่4ไปพุ่นมันบ่นี่
แมนครับแมน
เออไปฮอด ไปตั้งแต่วันที่3เลยเด้
ครับผม
อุ้ยเปอร์
โอ้น้องอ้วน
เปอร์มึงสิได้เทิงมื้อนี้ล่ะ
อ้วน โอ้ย
ไอ้รถแดนเซอร์เรามาก่อนแล้วนะ
คือว่าซั่น
มาเถอะ
เฮ้ยรถแดนเซอร์เรามาแล้ว
พี่ลิเดีย
ใช่ล่ะ
เขามาก่อนเพราะไม่มีงานพักแรมที่นี่
เนี่ย
ใช่ล่ะ
นี่ไงออกมาเบิง
โอ้พันนี่ เอ๊ะ
นี่
รถแดนเซอร์
ให้กินไงกัน
ก่อน
โอ้
เพราะว่ามาพักแรมที่นี่ไง
แล้วก็เหลียวเห็นปะ
พูดเดี๋ยวจะ
แล้วก็เหลียวเห็นปะ แต่งงไว้เดิมหันมารถแดนเซอร์
คนละทีเหมือนเนี่ย
โอ้ยอีผักตับตับตับปอดอีผักโคเลตับมึงเอ้ย ว่าหาแม่บอก คุณอ่ะ
กูเลยตับ
เจ้าอย่าว่าถ้าก่อย
เวลาซ่อมนี่
มันเข้า
เวลาซ่อมมาสั่นนี่แม่หันนี่ก็ได้เรียน
จะคือว่าแต่จะคือว่า
ไม่คาดคิดแทบช็อก
เดี๋ยวข้างอ่อนอีกคักตัวนี้
พักเรือ
ยายไล่เมสู
โอ้ยสักว่าสักมีผลดอก
มันสูนเด้อ
ระดับนี้แล้ว
เกิดวันจันทร์เนาะ
ไม่ค่อย
โอ้ย
แขวเลี้ยงมาจัน
เอาเกี่ยวว่าเป็นแค่เรื่องสิ
เฮ้ยวันจันทร์ในแขวเลี้ยง
บ่โอ้
เขาอันซีก่อน
บ่
ว้า
เดี๋ยว ไม่ให้เก็บ
เขาคือเห็นตลอดเลย
ตายเลย
บุญมาได้ไหมครับ
โอ้ อันนี้ยังต้องแบ่งกัน
รีสอร์ท
อ๋อ
โอ้ยเมื่อยเลยว่ะ
มารอบ ดอกแล้วดาวเลี้ยงดอกบานไปแล้วน้อง
ใจ
ดอก
ดอกกุหลาบ
กุหลาบที่ผมเติมกับว่าบอกว่าดอกกุหลาบ
แต่พ่อได้คิดว่าจะสิบันนอกไปแล้วเนาะ
อายุเฉพาะมันขาวสิ
เดี๋ยว ปอมแปมมันบอกว่ากระเจ้าบ่นัดข่อยเนาะ
ไล่สดแต่ละมือจอบแต่บรรยากาศจะสิขึ้นไล่แก้วอ้วกพากันเตรียมตัวลงนะ
คนเขาบอกที่คอย8,000 9,000มื้อนี่
เขาบอกตุลาตั้งบักหลาย450
คันไล่สด
เออ
มื้อนี้2 ทุ่มเด้อพวกเราไปโจกัน
เฮ้ยตั้งว่า 180คนพุ่นชนะเลิศ
คันไล่สดผู้ข่อยลดคนลดลงแสดงว่าแม่นแล้วนะ
จานกี้ก็มาได้จานกี้ตอบมาเมื่อเลย
ผู้
โอ้
เพราะว่า
ข่อยก็เฝ้าลง
ในช่วงลำเลืองเราเรียนแบบ
โอ้ยเมีย
เออแม่นแม่นแม่น
เออแม่นแล้วเล่นตอดดี
โอ้ยล่ำเลียงเถียงนาบันเทิงศิลป์เขาเจ้าล่ำดีคือหยังแต่
เออ
ดูเรื่องนี้บ่ได้กูคิ
โตแบบโอ้
แต่มาเรียงนี่มันท้าทายพี่น้องคะหลัง
ดเข้มข้นไว้เลย
อ่า
คลิปนี่สิเริ่มแล้วเด้
เริ่มประชุมแต่ว่าเขายังขาด
สิเริ่มประชุม
ประชุมเด้บัด
เออประชุมเลยไป
บ่ฉากแรกเข้มข้นเลย
ลง
แสดงเข้มข้น
เรื่องล่ำ
เอาตกลงจังไหนไปใส่มาใส่
เว้าคร่าวๆได้อยู่บ่สปอย
เออคร่าว
โอ้โห
คร่าวๆจักหน่อยนี่
จะไม่ยังเกาหลี
มันเบาบ่ได้เลย
ๆบอกแล้วบอกไปแล้วแล้วมาหลาไม่ลูก
ก็ได้ คนว่าว่ะ
มีลูกซื่อๆเนี่ย
บอกแต่ว่าป๊อปแป๊บถือตบ
เออ
ปาด
เออนั่น ตีโอ้
เรื่องนี้ป๊อปแป๊บต้องถือตบ
โอ้ย
อันนี้แค่
แล้วก็เขาไล่นี้ออกจากบ้านพ่อ
คุณ
ออเดิร์ฟอิเขาเอิ้นอิหยังก่อนนะ
ตัวนี้ตนมันเนาะ
อันที่เธอ
เออ teaser เออเออเออโอ้ย
แล้ว
ตัวนี้ตนเนาะ
เกิดมาฉากแรกก็บ่ได้เกิดเลยตายเลย
เออ คุมกำเนิดเลยทีเดียว
สิให้ป๊อปแป๊บนี่ออกมาต้องเปิดเพลงสางว่าเพลงเสา
อืม
เพลง
น่ะ
ลองเพลงหยังไดแน่
หยังล่ะ
ลองเลยสู้เพลง
มือใด เนาะอายสิพอหยังก็ได้
เออ
เออ
ว่า
มาลูกลง
อืม
เออ
แจกไป
พ่อนี่แล้วก็ล่ำก่อนหนึ่ง
ดีดี
แล้วก็ดนตรีเสาๆมา
ดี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 
แล้วก็ดนตรีเสาๆมาแล้วก็
แม่น
เออ
พันหน้าบ่
ลำพึง ลำพันพรรณนาว่า
เออ
ผัวเจ้าของน่ะไปเฮ็ดงาน
เออ
หลายเดือน
น่ะ
บ่กลับบ่ตาวแต่ว่า ลูกในท้องตอนนี้ก็
อืม
ได้3 เดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วหลายเดือนแล้วหลาย
ไอเรียนก็หันอยู่
เพราะว่าขั้นไรเดี๋ยวมันหันหลักก็ต้องใช้ทองกุ้งเลย
เดือนแล้ว
เออ
เออกัสมมุติน้ำตามทองแล้วอีผากเอ้ย
เออ เออนั่นกูว่าแล้ว
แต่ว่าใส่ชุดเพชรใส่มงกุฎเพิ่นออกมาแต่ว่าหน้าหันเฮ็ดให้คนจำบ่ได้
ค่ะ
แต่ว่าเขาแสดงมืออื่นนี่เนาะ
ก็บ่ได้สวยเด้เนาะ
แม่นบ่เขาแสดงมืออื่น
เอ้า
เออแสดงมืออื่นก็ยังมาประชุมกันเนาะ
โจทย์บอกพี่น้องเลยว่า
ไปกับพี่น้องค่ะ
โจทย์แต่งหน้ายังไงให้คนจำไม่ได้
โจทย์นั่นน่ะ
เออ
เพิ่นเปลี่ยนกล่องใหม่เด้
เอ้ยคนจำบ่ได้อยู่แล้ว
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ผู้ใดมีสีสิวสีแดง
สวัสดีครับผม
สีสิวสีแดง
เอาคือลงก่อนหมู่คือขึ้นพร้อมกันก็ว่า
เออ
โอ
พอกันอยู่นานลาถูกต้องแล้ว
้ เดี๋ยวเอียนั่นสิได้ลงรุ่นหมู่นั่นมันหัวตะขึ้น <laughs> เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ